สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พบกับชนกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะชนก็มาพร้อมกับจักร Bernina ค่ะ รุ่น B590 ค่ะ ซึ่งรุ่นนี้จะบอกเลยค่ะ เป็นจักรที่ปักและก็เย็บได้ในตัวเดียวกันนะคะ แต่วันนี้ชนก็จะมาสอนนะคะ ในหมวดฟังก์ชันการปักค่ะ เดี๋ยวนะคะเราก็จะมาดูว่าจักร Bernina นะคะ รุ่น B590 เนี่ยหมวดของฟังก์ชันการปักเนี่ยเราต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ชิ้นแรกนะคะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นตัวสำคัญในการปักเลยค่ะ นั่นก็คือแท่นปักของเรานะคะ หรือว่าโมดูลในการปักนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเปิดกล่องให้ดูเลยค่ะว่าแท่นปักเนี่ยเวลามาพร้อมกล่องอะค่ะ มีอุปกรณ์อะไรกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องพร้อม ๆ กันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวกล่องนะคะ เราเปิดขึ้นมาปุ๊บนะคะ เราก็จะเจอชิ้นแรกเลยค่ะ ชิ้นนี้นะคะก็จะเป็นตัวเช็คอุปกรณ์ค่ะว่าในกล่องที่เราเปิดอยู่ตอนนี้ค่ะ มีอุปกรณ์อะไรไปบ้างนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะพากันมาดูเลยค่ะว่าในกล่องเนี่ยเราได้อะไรกันไปบ้างค่ะ อันแรกเลยนะคะที่เราจะเจอนะคะก็จะเป็นตัวไหมปักค่ะ ด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นสาย USB ค่ะ ไว้เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ค่ะ แล้วก็ในถุงนี้นะคะ ก็จะมีตัวเข็มค่ะ แล้วก็จะมีตาข่ายนะคะ ไว้คลุมไหมปักค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวตีนผีค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตีนผีสำหรับปักโดยเฉพาะนะคะ เบอร์ 26 ค่ะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีคลิปหนีบนะคะ แผ่นเพลทนะคะ ยึดกับตัวสะดึงค่ะ อีก 4 ชิ้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดึงโฟมตัวนี้ออกค่ะ แล้วเราก็จะมาดูแผ่นปักด้านในกันบ้างค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นตัวแท่นปักของเราค่ะ ยกขึ้นมาได้เลยค่ะ ก็จะคลุมด้วยถุงพลาสติกอีกชั้นหนึ่งนะคะ ตัวหน้าตานะคะของแท่นปักเราก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีตัวจับนะคะอยู่ด้านนี้นะคะ เวลายกไปไหนนะคะ เห็นไหมคะ ยกง่ายนะคะ ถือง่ายด้วยค่ะ ถัดลงมานะคะ ใต้กล่องอันล่างสุดเลยค่ะ ก็จะเจอสะดึงนะคะ2ไซส์นะคะ ไซส์แรกนะคะ ก็จะเป็นไซส์ขนาดวงรีค่ะ ก็จะมีขนาดนะคะ 145 นะคะ คูณ 255 มิลค่ะ พร้อมกับแผ่นเพลทนะคะ อีก 1 ชิ้นค่ะ ถัดลงมานะคะ ก็จะเจอสะดึงค่ะ เป็นไซส์เล็กนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีขนาดนะคะ 100 คูณ 130 มิลค่ะหมดแล้วนะคะสำหรับตัวกล่องที่เราใส่ตัวแท่นปักมาค่ะ เห็นไหมคะว่าเฉพาะแค่ตัวโมดูลหรือว่าแท่นปักอย่างเดียวเนี่ยอุปกรณ์มาเยอะมากค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูชิ้นที่ 2 ต่อกันเลยค่ะ ชิ้นที่2นะคะก็คือจะเป็นแผ่นเพลทนะคะสำหรับปักค่ะ ชิ้นที่ 3 ของเรานะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวสำคัญเหมือนกันค่ะ ตีนผีเบอร์ 26 ค่ะ เป็นตีนผีสำหรับปักโดยเฉพาะเลยค่ะ ชิ้นที่ 5 นะคะก็จะเป็นตัวเข็มสำหรับปักโดยเฉพาะเหมือนกันค่ะ ต่อไปก็จะเป็นไหมปักสีต่างๆค่ะ ด้ายล่างสำหรับปักนะคะ แล้วก็ตัวไส้กระสวยค่ะ วิเลเน่สำหรับรองปักค่ะ จะเป็นแบบฉีกนะคะ หรือว่าจะเป็นแบบตัดก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีตัวชอล์กนะคะ เขียนผ้าหรือว่าจะเป็นดินสอเขียนผ้า แล้วก็จะมีไม้บรรทัดค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวกรรไกรตัดหางได้นะคะ แล้วก็ตัวกรรไกรตัดกระดาษหรือตัดผ้าก็ได้ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นตัวแฟลชไดรฟ์ค่ะ ไว้เซฟลายปักค่ะ แล้วก็ตัวชิ้นงานนะคะ หรือว่าตัวเสื้อผ้าที่เราจะนำมาปักค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับงานปักนะคะ ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าอุปกรณ์ไม่เยอะเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปดูขั้นตอนของการเตรียมจักรปักกันต่อเลยค่ะ